สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rock U นะครับ รายการที่จะทำให้การเล่นดนตรีเป็นเรื่องง่ายภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ อยู่กับผมนะครับ Top จากวง The Messenger นะครับ วันนี้ผมนำเพลงมาสอนครับ คือเพลงจากวง The Fall of Troy นะครับ ชื่อเพลงว่า P R E M I X นะครับ โน้ตแรกที่จะเริ่มด้วยกันครับ ก็คือโน้ต A ครับ นิ้วนางนะครับ แล้วก็นิ้วชี้ที่เฟตที่ สิบ นะครับ สายที่ สี่ ครับ แล้วก็จะเป็นนิ้วก้อยที่สายที่ สาม นะครับ เฟตที่ สิบสอง ครับ อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นนิ้วกลางที่เฟตที่ แปด ครับ นิ้วกลางนะครับ ต่อไปเป็นนิ้วชี้ที่เฟตที่ เจ็ด ครับ สายที่ สี่ ครับ แล้วก็นิ้วก้อยครับ สายที่ สาม เฟตที่ เก้า ครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็จะไล่ไล่ลงไปนะครับ แล้วก็จะไล่กลับขึ้นมาด้วย ต่อมาครับจะใช้บล็อกเดียวกันครับกับตรงที่เฟตสิบสองนะครับ จะย้ายมาอยู่ที่เฟตที่ เจ็ด ครับ นิ้วเหมือนเดิมเลยครับ นิ้วนาง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วก้อยครับ บล็อกเดียวกันครับกับตรงเฟตที่ เจ็ด นะครับ ย้ายมาฮะ ต่อมาจะเป็นคอร์ด D ครับ แล้วก็ดันสายที่เฟตสิบสอง สายที่ สอง ครับ เดี๋ยวผมลองเล่นแบบช้าๆเต็มๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองอความเร็วปกตินะครับ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าคงไม่ยากไปนะครับ ลองใส่ delay ครับ อาจจะช่วยให้มีมิติในการสร้าง sound มากขึ้นครับ ผมและก็รายการ Rock U นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ